โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MoneyCraft นะครับ วันนี้ วันที่ เก้า เดือน เก้า และจะมาอัปเดต portfolio ของเดือนที่ แปด นะครับ ก็ อย่างที่ผมเคยกล่าวไปนะครับว่า ช่วงนี้นะครับมีผมเองมีแผนที่จะใช้เงินใช่ไหมก็จะเลยจะหยุดการเติมพอร์ตไปก่อน และทีนี้ ก็ จะมาอัปเดตให้ดูนะครับว่า portfolio ตอนนี้หน้าตาเป็นยังไงนะครับ โอเค งั้นมาดูก่อนละกันว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็ตอนนี้นะทุกคนดอลลาร์ที่ คือ rate ดอลลาร์มันแบบว่าค่อนข้างที่จะ drop นะครับ อย่างอันเนี้ยดูเอ่อเอาเป็น ยู เอส ดี to ดอลลาร์ใช่ไหม อ่ะมี ยู เอส ดี to บาทอ่ะเนี่ยคือ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า ทุกคนคือแบบพอร์ตมันก็ value มันจะลงมานะครับ ตอนนี้พอร์ตผมจะเหลือประมาณนี้เนาะอ๋อแล้วทองตอนนี้ผมขายไปแล้วนะ เพราะว่าเนื่องจากผมต้องใช้ เงินในบัญชีนะ ก็ไม่ได้เอาไปใช้นะครับ ก็ขายแล้วก็เอาเข้าบัญชีมาเพื่ออทำ อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญเนาะ ก็ ตอนนี้ทองผมจะเอาออกไปนะครับปึ๊บ โอเค คือตอนนี้ก็คือ มูลค่าพอร์ตโดยรวมของผมก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะ แต่ว่า goal ของเราคือ สองพัน ไว้สิ้นปีใช่ไหม ก็ไม่รู้จะถึงแล้วป่ะเดี๋ยวก็รอดูกันนะครับ ก็อันนี้ก็มาดูกันว่าแต่ละตัวเป็นยังไงบ้างนะครับ status ก็คือวีซ่าตอนนี้เหมือนจะมีข่าว ก็เลย ทรงๆอยู่นะครับ ไม่บวกไม่ลบนะแล้วผมก็มีการช้อนเพิ่มไปเมื่อเดือนที่แล้วหรือเปล่าหรือว่าเดือนก่อนหน้านี้นะครับ ก็ ทำให้ค่าเฉลี่ยมันเพิ่มขึ้นมานะ ก่อนหน้านี้ก็บวกอยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อ่าแต่มาดูตัว Amazon นะครับ Amazon ตอนนี้บวกอยู่ประมาณ เอ่อ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่า โอเค เพราะว่าผมก็ช้อนเพิ่มมาเหมือนกัน ก็ตอนนี้มีอยู่ประมาณเท่าไหร่อ่ะ เอ่อมีอยู่ประมาณห้าร้อยดอลลาร์นะหมื่นกว่าบาทใช่ไหมก็เนี่ย สามตัวนี้ก็รวมกันก็น่าจะสักห้าหมื่นกว่าบาท นะครับ ก็อันนี้ก็ average อยู่ที่สองร้อยหกเนาะราคาตอนนี้สองร้อยสามสิบห้า ส่วน Nvidia ครับ Nvidia มีแผนที่เอ่อตอนนี้ Nvidia ผมว่าราคามันค่อนข้างดีเลยนะ แต่ว่าติดอย่างเดียวผมยังไม่มีเงินช้อน แต่ว่าเดี๋ยวรอดูสิ้นเดือนนี้ ไม่แน่ว่าอาจอาจจะอาจจะแบ่งมาช้อนได้นะครับ ซึ่งราคาตอนนี้แบบว่าอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบแปด ก็ค่อนข้างน่าช้อนสมมติจากแนวแนวอันนี้แนวแนวต้านนะครับ ก็จะประมาณสัก เนี่ย แปดเปอร์เซ็นต์ และสมมติกลับขึ้นไปก็ น่าเข้าสักไม้นะครับ ตอนนี้กลับขึ้นไปก็บวก แปดเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ตอนนี้บวกอยู่ประมาณ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะทุกคน ก็แบบว่าคอร์สอยู่ร้อยหนึ่งเลยนะ ร้อยหนึ่งนี่ประมาณไหนอ่ะ น่าจะแถวแบบ นี่เลยทุกคนเนี่ย ได้มาตรงนี้นะ ร้อยหนึ่ง ก็ตอนนี้ก็บวกมาเยอะมากนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ ก็เสียดายครับ ช้อนทุนน้อยไปหน่อยตอนสมัยก่อนนะ โหนานมากแล้วนะครับ อาจจะปีได้แล้วไหม อ่า ก็นานแล้วนะครับ ก็เลยบวกมาเยอะเนาะ แต่ว่าก็จะมีแผนช้อนเพิ่มอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้สนใจค่าเฉลี่ยอะไร เราเก็บหุ้นกันยาวๆ ก็แต่ว่าตอนนี้ก็ยังอยู่ใน process ที่ไม่สามารถใช้เงินได้นะครับ เอ่อ งั้นมาดูปันผลกันแล้วกัน อ่ะ ปันผลผมอัปเดตของเดือนเก้าไปแล้วด้วย แต่ว่าทีนี้เราเอาแค่เดือนแปดก่อนแล้วกัน เดี๋ยวสิ้นเดือนเก้ามาดูกันอีกทีว่าผมจะได้เติมพอร์ตหรือเปล่า อันนี้ผมยังไม่ชัวร์นะ แต่จริงๆก็ไม่ได้มีแผนว่าจะเติม แต่ว่าถ้าใจในใจก็อยากเติม เพราะว่าช่วงนี้คือแบบ NVIDIA น่าซื้อมากนะครับทุกคน ราคาแบบปกติมันขึ้นอย่างเดียวเลย เห็นไหม มันไม่ลงมาเลย แบบขึ้นขาขึ้นเลย ตอนนี้ไม่รู้จะลงทางไหน น่าจะใส่สักช้อนหนึ่งก่อน อ่า I mean อ่า สักไม้หนึ่งก่อนตรงนี้นะครับ โอเค ก็มาดูกัน ส่วนปันผลนะครับ สองพันยี่สิบห้า เดี๋ยวผมไฮ สองพันยี่สิบสี่ ไปก่อนแล้วกัน ดูยาก ปึ๊บ โอเค พอ สองพันยี่สิบห้า นะครับ เราก็จะมาดูเดือนแปด เดือนแปด ไม่มีปันผลเข้ามาเลยนะครับ ไม่ได้ถือ S-Growth ด้วยนะ เงินสดตอนนี้ผมอยู่ในบัญชีเลย ไม่ได้ทำอะไรเลย ต้องการ statement นะครับ ก็ เอ่อ ก็ยัง ก็จะไม่มีปันผลเข้าเดือนแปดนะทุกคน ก็จะเป็นแบบว่า เอ่อ ศูนย์เลยนะครับ แต่ว่า นะ แต่ว่าเหมือนเดือนเก้าผมอัปเดตไปแล้ว เดี๋ยวมาดูกันแป๊บนึงนะ ผมไอ้นี่เลยดีกว่า เดือนเก้าอยู่ไหนนะ เดือนเซฟ มีวีซ่าเข้ามานะครับ หนึ่งดอล เอาเดี๋ยวให้ดูของเดือนเก้าแทนก็ได้ไม่เป็นไร อันนี้ก็ต้นเดือนเก้าแล้วเนาะ ก็มีวีซ่าเข้ามาหนึ่งดอลนะครับ หนึ่งดอลกว่าๆ อันนี้ตัวเดียวเลยนะวีซ่า ไอ้พวกนี้ที่มันเยอะๆนี่อาจจะมีพวก S-Growth มีนู่นนี่นั่นมันก็เลยเยอะนะครับ แต่ว่าอันนี้เราได้มาจากวีซ่าเนาะ เดือนเก้าก็ถ้ามันโตขึ้นตลอด เป็นเดือนละยี่สิบดอล ยี่สิบดอลก็ แต่ตอนนี้เราไม่ได้เน้นปันผลทุกคน จริงใจจริงก็อยากถือนะ เพราะว่าแบบ เออ ตัว capital gain ที่ ที่เราบวกบวกมาอย่างเงี้ย พอตลาดมัน มัน มันแบร์มันก็ มันก็แบบกำไรมันหายนะครับ มันก็ไม่ได้ เราไม่ได้จับเงินจริงๆเนาะ ก็เลยแบบคิดอยู่ว่า หรือจริงๆเราควรจะ ดี ซี เอ หุ้นปันผลอย่าง สมมุติอย่าง เจ อี พี คิว หรือหุ้น O อะไรเงี้ยนะครับ ทุกเดือนดีหรือเปล่า ใน ในหัวผมก็ตีกันไปหมดนะทุกคนว่าแบบ เออ เราควรจะทำยังไงวะ แบบได้ปันผลทุกเดือนก็ดี แต่ในอีกมุมนึงก็คือใส่แสนหนึ่งเพิ่งได้แบบว่าไม่แปดร้อยอะไรเงี้ยทุกคนต่อเดือนอะ ถ้าเอาไปใส่หุ้นเติบโตแสนหนึ่งก็ อืม มันก็ มันก็แบบสมมติบวกที สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็บวกทีสามหมื่นแล้วนะทุกคน แต่ปันผล ปันผลอยู่ได้เดือนละแบบแค่เออแปดเก้าร้อยอะไรเงี้ยปีหนึ่งก็ได้แบบแปดพัน แต่อันนั้นแบบสมมติหุ้นใส่วีซ่าเงี้ยแสนหนึ่งอ่ะบวกสามสิบเปอร์เซ็นต์มันก็ได้มาสามหมื่นแล้วนึกออกไหม ก็เลยคิดตีกันในหัวตัวเองนะครับว่าเราควรจะเอายังไงดีแต่ว่าไอ้ปันผลนะคือมันได้ชัวร์ๆไงเนี่ยอย่างวีซ่าก่อนนั้นนะผมบวกสามสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ป่ะแล้วพอเราแบบมันลงมาหรือว่าเรา เออมันสมมติสมมติตลาดมันลงแล้วมีข่าวข่าวร้ายอะมันก็มันก็โอกาสดีของเราที่จะช้อนใช่ไหมทุกคนแต่ว่าแบบเออมันก็เสียโอกาสนะอีกแง่อีกแง่มุมหนึ่งแบบกำไรที่เราได้มันก็หายไปอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าได้ปันผลมาแบบ เออมันมันก็เข้าบัญชีเราเลย อะไรประมาณนี้ที่ที่ผมคิดนะก็เลยคิดอยู่ว่าจะ ยังไงดีนะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูไอ้หุ้นหุ้นจีนนี่หน่อยแล้วกันหุ้นจีนไม่รู้เป็นยังไงเพราะว่าไอ้ไอ้ราคานี่มันไม่อัปเดตนะทุกคนเราต้อง โหตอนนี้มัน สามสิบเอ็ดจุดเจ็ด แล้วอะแบบว่า แบบว่า dollar rate แบบดีมากดีสำหรับซื้อมาซื้อเพิ่มนะทุกคนแต่ว่าที่ถืออยู่เนี่ยมันไม่ดีแต่ผมแลกเผลอๆผมแลกมาตั้งแต่สามห้า สามหกเลยมั้งเนี่ย แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับเราเก็บกันยาวๆไอ้พวกนี้ผมไม่ไม่ได้กะขายอยู่แล้วแหละแต่ว่าแบบ ก็ตอนนี้ใช้ต้องใช้ statement นะอย่างที่ผมบอกเดี๋ยวผมขอดูหุ้นแป๊บหนึ่ง ตัวนี้ก็ไม่ได้ dip จากเดิมนะบวกมาแค่ประมาณราคาเท่าไหร่แล้ววะ สิบสี่ สี่แปดเจ็ดหก สี่แปดเจ็ดหกปึ๊บ เนี่ยทุกคนบวกมาประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม อืมบวกมาประมาณเนี้ย สี่เปอร์เซ็นต์ นะทุกคน ก็ก็โอเค ตัวนี้ก็ถือไปเรื่อยๆหรือว่าผมคิดแค่คิดเฉยๆว่าแบบหุ้นจีนเราถือต่อไปดีหรือเปล่า แต่ว่าผมก็อยากได้ไง คือคือคือไม่อยากถือหุ้นเยอะเพราะว่าทุนผมน้อยใช่ไหมแบบว่าเออเติมเดือนละสมมติ เดือนละห้าพันอย่างเงี้ยแบบ กระจายเยอะเกินมันก็ตัวหนึ่งเติมได้เดือนละพันไอยตัวละพันเดือนละพันอย่างเงี้ยมันมันมันอาจจะน้อยไปนะครับแต่ว่า ก็เดี๋ยวรอดูว่า อนาคตจะเอายังไงอย่างเดี๋ยวเดี๋ยวเราดูสิ้นเดือนเก้าก่อนนะครับว่าเออจะได้เติมพอร์ตหรือเปล่าก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับแล้วก็ไอ้เรื่องที่ผมใช้เงินเนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะมาทำคลิปอัปเดตให้ทุกคนฟังอีกทีว่าผมเอา ที่เติมพอร์ตหยุดเติมพอร์ตไปเนี่ยผมเอาเงินไปทำอะไรนะครับก็ไม่ใช่เป็นเรื่องไร้สาระแน่นอนนะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับทางเดินในชีวิตของผมนะครับก็รบกวนฝาก ทุกคนติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้เดี๋ยวมาอัปเดตให้อีกทีสิ้นเดือนเก้านะครับก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ